ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็พบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับเป็นผู้ป่วยที่เชื่อมโยงมาจากคลัสเตอร์สถานบันเทิงที่ทองหล่อถึงขณะนี้ถึงแม้เตียงยังพอรองรับกับจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่นะครับแต่เพื่อจะกันอุปกรณ์หรือเตียงที่อยู่ในโรงพยาบาลให้กับคนที่มีอาการป่วยรุนแรงเอาไว้ให้เพียงพอแล้วคนที่ติดเชื้อแต่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยให้ไปอยู่ในโรงพยาบาลสนามติดตามกับคุณปัดเสรีรักษ์รายงานจากศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติซึ่งทำเป็นโรงพยาบาลสนามจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับคุณปัดครับ
ครับคุณวราวิทย์คุณพรปดีครับถือว่าเป็นวันแรกนะครับที่โรงพยาบาลสนามของจังหวัดเชียงใหม่มีการเปิดใช้งานจริงครับ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในจังหวัดเชียงใหม่ขณะนี้ยังคงน่าเป็นห่วงนะครับเนื่องจากช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับมีการประกาศนะครับว่ามีผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 ในจังหวัดเชียงใหม่เพิ่มขึ้นอีก148 คนครับซึ่งทั้งหมดนะครับมีความเชื่อมโยงกับสถานบันเทิงครับ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่กำลังทดสอบระบบและขั้นตอนการทำงานในโรงพยาบาลสนามภายในศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเชียงใหม่ เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับนะครับการแพร่ระบาดเป็นวงกว้าง โดยวันนี้พบผู้ป่วยรายใหม่148 คนรวมผู้ป่วยสะสม195 คนซึ่งทั้งหมดนะครับมีความเชื่อมโยงกับสถานบันเทิง โดยวันนี้มีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 จากโรงพยาบาลต่างๆทยอยเดินทางเข้ามารักษาอาการที่โรงพยาบาลสนามแห่งนี้ครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนามบอกว่าโรงพยาบาลสนามนี้นะครับจะเป็นพื้นที่รับผู้ป่วยโควิด -19 ที่อาการไม่หนักนะครับหรือว่าใกล้จะหายแล้วเพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่เตียงในโรงพยาบาลให้กับผู้ที่มีอาการป่วยรุนแรงนะครับ โดยมีการเตรียมเตียงไว้แล้ว252 เตียงและกำลังเพิ่มเตียงอีก500 เตียงครับ
เซตไว้ที่ วอร์ดอันที่1เนี่ยครับหอหนึ่งเนี่ยไว้ที่252 คนตอนนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็ ดูแล้วว่าอัตราการ มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ระลอกนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเร็วเราก็ เซตไว้ที่หออีกหอหนึ่งนะครับอีก500 เตียง ซึ่งจะทำวันนี้แต่มันไม่เกี่ยวกับนั้นนะครับมันไม่เกี่ยวกันแล้วจะเริ่มทำ ภายในเวลาอีกสัก 2-3 วันก็จะเสร็จแต่อันที่อันแรกเนี่ยสามารถที่จะรับคนไข้ได้
สำหรับระบบอากาศนั้นโรงพยาบาลสนามแห่งนี้นะครับมีระบบดูดอากาศเหมือนเป็นห้องความดันลบ โดยตั้งระบบดูดอากาศไว้ด้านนอกอาคารและมีตัวกรองเชื้อโรคนะครับ ที่ปลายทาง ทำให้มั่นใจได้นะครับว่าอากาศที่ออกจากอาคารแห่งนี้จะปลอดเชื้อส่วนบุคลากรทางการแพทย์นั้นจะระดมมาจากโรงพยาบาลต่างๆทั้งจังหวัดเชียงใหม่นะครับมาเข้าเวรเป็นผลัดละ12 ชั่วโมงใช้แพทย์1คนพยาบาล4คนนะครับต่อจำนวนผู้ป่วยประมาณ30คนและอาจจะเพิ่มจำนวนได้ถ้าจำนวนผู้ป่วยมากกว่านี้ครับ ขณะที่ตลอดทั้งวันนะครับยังมีกลุ่มประชาชนกลุ่มเสี่ยงเข้าตรวจหาเชื้อต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 โดยเจ้าหน้าที่นะครับได้จัดบัตรคิวให้เว้นระยะห่างนะครับและสวมหน้ากากอนามัยทุกคนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อครับ ครับขณะที่นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เองก็มีการออกคำสั่งห้ามให้บุคลากรด้านสาธารณสุขเดินทางออกนอกพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเนื่องจากว่าต้องเป็นการจัดสรรแล้วก็ดูแลบุคลากรในพื้นที่นะครับในการดูแลรักษาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ที่อาจจะมีจำนวนมากขึ้นครับคุณวราวิทย์คุณพรวดีครับ
ครับขอบคุณคุณปัดนะครับ
มีรายงาน